สวัสดีครับก็มาพบกับก้อโนนไทย Channel เหมือนเดิมนะครับจัดเต็มพี่น้องจัดเต็มมื้อนี้อ่ะคือเก๋าอ่ะ ส้มตำพี่น้องส้มตำ แซ่บไปเรื่อยมันนะ ส้มตำ ตำป่าพี่น้องตำป่า อ่ะมา จวดนำกันพี่น้อง ตำป่า ผักสดๆนะ หนึ่งไก่บ้านพี่น้องหนึ่งไก่บ้านหนึ่งไก่บ้านตัวเมียอ่ะครับ คอหมูคอหมู อ่ะลุยอืม หนังไก่พี่น้องหนังไก่กรอบๆทีเด็ด คำแรกแขกหมาน ลองก่อนเลย อ๋อ คอยใช้มือพี่น้อง อืม เอาหัวหมูเนาะ อือ กี่คำกี่คำก็ยังเหมือนเดิม นะครับนะ หนึ่งไก่บ้าน หนึ่งไก่บ้านตัวเมีย กินกับ ตำป่าพี่น้องตำป่า ยามเย็นมาเนี่ยหยุดงานพี่น้องมาเด้อ อืม รสชาติมันอพอสซิเบิลแบบ บอกไม่ถูก ว้ย ผักบุ้งริมคลองเนี่ย แล้วจะทำเมี่ยง แบบคำเมี่ยงเมี่ยงส้มตำ อ่ะ ตำป่าใส่เมี่ยงซะหน่อย อืม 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 วะวาบ หนังไก่กรอบดีเนาะหนังไก่แซ่บแซ่บร้านเนี่ย อือหือ ลองไก่เนาะ ไก่เป็นตัวเลย หนังไก่ตัวเมียพี่น้อง ฉีกขาเลย เอ้า อือหือ โอ้โห ได้อรรถรส เล่นขาใหญ่แม่งเลย อือหือ หอมสมุนไพร อืม เผ็ดเผ็ด นึกอยากพี่น้องเนี่ย บอกว่า อืม กินด้วยบัง อ้าว มือใหม่พี่น้องมือใหม่ ฝากเป็นกำลังใจให้ดาเด้อ ก้อโนนไทย Channel หาเหตุที่ก้อโนนไทย Channel เนี่ยคือว่า ชื่อก้อนะ บ้านเกิดฉันอยู่โนนไทย อยู่โคราชนะ ก็เลยตั้งให้คนจำง่ายๆก้อโนนไทย Channel ว่าสั้น <coughs> อร่อยเฉย หนังไก่ ก็บ้านเรียกว่ากากไก่